ครับ เราจะพากันตามหาดูสัตว์ป่า ว่าจะเจอสัตว์อะไรบ้าง ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ป่าเขา ป่าดงใหญ่ ไปกัน ไปตามหาดูว่าจะเจอสัตว์อะไรบ้าง โอ้โห ป่าก็สวยงามมาก เงียบสงบสงัด ได้ยินแต่เสียงจักจั่นเรไร ต้นอะไรเนาะเนี่ย มันจะมีรอยขูดนี่ รอยสัตว์ป่า รอยสัตว์ป่าแทะ ขึ้นมานี่ ตามดูว่าจะเจอสัตว์อะไรมั่ง จะเจอหมูป่าหรือเปล่า หรือจะเจอเก้งเจอกวาง ลุงร้องละ ต้องเดินตามร่องน้ำ ร่องน้ำ ป่าถึงจะไม่รก ต้องไปค่อยๆ เงียบๆ เพื่อจะเจอลิงค่างบางชะนี เที่ยวรับชมป่าอันสวยงาม รอยอะไรเนาะ เงียบสงบ ได้ยินเสียงจักจั่นเรไร โอ้โหยุงเยอะมาก เขาชัน สูงชัน ไปยังไงเนาะเนี่ย จะขึ้นทางไหนเนาะเนี่ย ชันมาก ชันมาก <coughs> ขึ้นข้างไหนได้ โอ้ย นี่เป็นต้นอะไร ต้นแปลกๆ ท่านผู้ชมดู ก็เพิ่งเคยเห็น นี่ไง ต้นแปลกๆ <laughs> จะเป็นหนาม จะเป็นหนามตามต้น นี่ไง ก็เพิ่งเคยเห็น ตามป่าตามดง จะมีของแปลกๆ ให้ดู ก็เพิ่งเคยเห็น หาดูยากมาก เป็นต้นอะไร เนี่ย มีแค่สองต้น ก็เพิ่งเคยเจอ ไป มีเครือเถาวัลย์เยอะแยะไปหมด ขึ้นไปข้างไหนได้ ขึ้นไปทางไหนได้ จะมีของแปลกๆ ให้ดู เครือเถาวัลย์ อย่างเป็นหนามก็มี นี่ เครือเถาวัลย์ นี่เป็นหนามไปอีกอย่างหนึ่ง หนามคนละแบบ เครือเถาวัลย์ใหญ่ ครับ ก็ต้องรีบหาทางออก ฝนจะตก ฝนจะตกแล้วต้องรีบหาทางออก ครับ คลิปนี้เราก็ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องพี่ป้าน้าอา ที่เข้ามารับชม ด้วยก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย